สวัสดีค่ะ ทักทายจากแม่บ้านอเมริกาค่ะ สบายดีกันทุกท่านนะคะ วันนี้มาเป็นเพื่อนพี่อรวีทำสวนหน่อยค่ะ พี่มาเก็บความสะอาดหลังบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วค่ะ เกิดพายุลมมาอย่างแรงเลยค่ะ ทำให้กิ่งสนหลังบ้านเนี่ยหักมาเยอะแยะเลยเต็มสนามหลังบ้านเลยค่ะ เมื่อวานพี่ก็เก็บหน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดหญ้าหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเหลือในส่วนของหลังบ้านค่ะน้องๆ ก็ทำให้อ่าต้องมาเก็บ เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะคะน้องๆ มาช่วยพี่อรวีทำความสะอาดหลังบ้านกันนะคะ มีไอ พักกินน้ำกินท่าก่อนน้องๆ เหนื่อยมากยังไม่เสร็จเลย อีกนานเลยกว่าจะเสร็จ พี่เหนื่อยมากเลยตอนนี้ พัก พักกินน้ำก่อนกินเป๊ปซี่ก่อน เหนื่อยมาก มันเยอะเพราะว่ากิ่งสนกิ่งกิ่งไม้ต้องเก็บเก็บกิ่งไม้ก่อนถึงจะ ตัดหญ้าได้เนาะ กว่าจะเก็บกิ่งไม้เสร็จก็หลายนานเลย หลายชั่วโมงเลย อันนี้ตัดหญ้าสนามได้ครึ่งหนึ่งละ โอ้เหนื่อยมากๆ เหนื่อยเหนื่อย นั่งเป็นหมู่ นั่งเป็นหมู่พี่อรวีเด้อเพื่อนๆน้องๆพี่ๆน้องพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย เหนื่อยมากค่ะ น้องๆ เหนื่อยจริงๆ นั่งพัก นั่งพักเหนื่อยก่อน เดี๋ยวค่อย เมื่อกี้ก็เอาผ้าเย็นเช็ดรูปหน้ารูปตาละ โอ้ยเหนื่อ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 ย ข้าวกลางวันไม่กินเลยพี่ เป็นแบบเนี้ยถ้าทำงานก็ข้าวกลางวันก็จะไม่กิน ถ้าทำอะไรก็ทำยิงยาวเลย เมื่อเช้ากินกาแฟกับ ครัวซองไปชิ้นเดียวทั้งวันเลยตอนนี้ เหนื่อย อันนี้เป็นเป๊ปซี่เชอรี่นะคะ เป็นไวน์เชอรี่อร่อยมาก กินหมดขวดแน่วันนี้ พักก่อน พักให้หายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวทำต่อ เนี่ยค่ะ ถ้าวันไหนมีพายุลมแล้วก็ลมแรงเนี่ย กิ่งสน กิ่งสนหักลงมาก็เป็นงานเยอะ งานหนัก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ทำได้เนี่ย ครึ่งเดียว เออ ตัดหญ้าอยู่ด้วยนั้นช่างนะคะ ช่างที่เข้ามาซ่อมแซมบ้าน เนี่ยเดี๋ยวก็จะทาสี เดี๋ยวทาสีบ้าน แต่นี้ก็นั่งพักเหนื่อยได้พอสมควรละ เดี๋ยวพี่ก็จะไปลุยต่อแล้วนะคะน้องๆ ยังไงก็ให้กำลังใจพี่อรวีนะคะ วันนี้พี่อรวีทำงานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้า ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จเลย ก็เดี๋ยวลุยงานต่อ ก็เดี๋ยวดื่มเป๊ปซี่อีกครั้งก็เดี๋ยวไปลุยงานต่อค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็พาน้องๆดูพี่อรวีทำความสะอาดหลังบ้านนะคะ ยังไงเดี๋ยว อ่า ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่อรวีนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้แม่บ้านอเมริกาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนใน อ่า วัย ห้าสิบห้า ปี <laughs> เหนื่อยมากๆ อยู่เมืองไทยก็ไม่เคยตัดหญ้าแล้วค่ะน้องๆ แต่มาอยู่ที่นี่อะไรไม่เคยทำก็ต้องทำหมด อะไรที่พอทำได้ก็ทำหมดค่ะน้องๆ เพราะว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ย เราต้องสู้ๆค่ะ แต่ก็มันก็สะดวกสบายกันคนละอย่างนะคะ แต่ในบางเรื่องบางอย่างที่เราไม่เคยทำแล้วก็ทำเองมันก็เป็นประสบการณ์ค่ะ เป็นการเรียนรู้ชีวิตที่ไม่มีสิ้นสุดค่ะ ไม่ว่าเราจะอายุมากน้อยแค่ไหนนะคะ การเรียนรู้ก็ไม่มีสิ้นสุดค่ะ ขอให้เราเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะคะ เราก็จะรับรู้แล้วก็เราเรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่าง บางสิ่งบางอย่างเราไม่เคยทำ เราก็มาทำที่นี่มันก็เป็นความรู้ที่เราสามารถบอกส่งต่อให้ลูกให้หลานเราได้ค่ะ ก็ ก็เป็นชีวิตที่สนุกดีค่ะ ก็เรียบง่ายสบายๆ ก็เหมือนกับพี่ พี่อรวีเคยบอกน้องๆว่าชีวิตพี่อรวีก็เรียบง่ายสบายๆ อ่า สไตล์อรวีคือลุยทุกอย่าง <laughs> อะไรทำได้ทำหมดค่ะ ทำทุกอย่างนะคะ พี่อรวีไม่มี พี่อรวีไม่ชอบที่จะแบบว่าอย่างกิ่งไม้กิ่งอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ยกิ่งอย่างกิ่งเชอรี่ กิ่งอะไรเนี่ย ถ้าเกิดมันแห้งมันไหลมาเนี่ย พี่ตัดเองหมดเลยนะคะ พี่ขึ้นแล้วก็เดี๋ยววันหลังถ้าพี่ขึ้นตัดนะ พี่มีเลื่อยไฟฟ้าใช่ไหมคะ ตัวที่ เอ่อ เอ่อไม่ไม่ตัวใหญ่มากนะคะ พี่ก็สามารถที่จะขึ้นแล้วก็ตัดเดี๋ยววันหลังถ้าพี่ตัดกิ่งเพราะว่าจะตัดกิ่งเชอรี่ก่อนหน้าหนาวอยู่ค่ะเดี๋ยววันไหนที่ตัดกิ่งเชอรี่นะเดี๋ยวพี่จะอัดวิดีโอให้น้องๆดูว่าพี่อวีเนี่ยก็ตัดต้นไม้ <laughs> เป็นนะคะ ขึ้นขึ้นแล้วก็ใช้เลื่อยไฟฟ้า ตัดลงมาเลยค่ะน้องๆเดี๋ยววันหลังจะพาน้องๆตัดกิ่งเนี่ยค่ะกิ่งกิ่งนี้ต้องได้ตัดแน่นอนเลยค่ะเนี่ย กิ่งเชอรี่นะคะตัวเนี้ยค่ะมันมีกิ่งกิ่งที่มันหักด้วยกิ่งนั้นนะคะ ต้องได้ตัดแน่นอนค่ะเดี๋ยวพี่จะ พาน้องๆดูนะคะถ้าวันไหนพี่อรวีตัดกิ่ง เชอรี่ลงนะคะเชอรี่นี่หวานมากเลยนะคะน้องๆ มีสองพันนะคะพันหนึ่งเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยอ่าแล้วก็อีกพันหนึ่งนี่เป็นเชอรี่เล็กๆนะคะเขาเรียกว่าเชอรี่พายนะคะจะใช้สำหรับทำพวก พายเชอรี่นะคะเป็น ออกรสเปรี้ยวๆค่ะหวานนิดหน่อยแล้วก็เปรี้ยวนำนะคะ แต่เชอรี่ตัวนี้เชอรี่อะไรสักอย่างอะพี่จำไม่ได้นะคุณแจ็คบอกอยู่เพราะพี่ไม่ได้ปลูกเนาะนี่เขาปลูกไว้มานานแล้วเนาะ แต่ก็อร่อยมากๆเลย โอเคค่ะน้องๆค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวพี่อวีทำตัดหญ้าต่อก่อนนะคะแล้วก็ยังไงไว้เจอกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่อรวีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ เลิฟๆนะจ๊ะ